ผีเจ้าปู่ผู้เล่นคุณใสเอาสมบัติไปเก็บไว้ในถ้ำพวกเขาได้สาปไว้หากใครจะมาครองต้องมีอันเป็นไปจึงทำให้เหลือไว้เพียงโครงกระดูกผู้เข้ามาล่าสมบัติสมบัติอันล้ำค่าในถ้ำนี้จะเป็นของใครเรื่องมันจะสนุกน่าฟังมากแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วมาพบกับหุบเขาต้องคำสาปกันเลยครับ กลางผืนป่าทึบห่างไกลผู้คนมีหุบเขาลูกหนึ่งที่ไม่ปรากฏในแผนที่ถนนตัดผ่านกระทั่งเสียงนกเสียงลมก็ไม่มีเงียบสงัดเยือกเย็นชาวบ้านในละแวกนั้นต่างเรียกขานกันว่าหุบเขากินคนอดีตกาลใครก็ตามที่เดินทางเข้าไปในหุบเขาแห่งนี้จะสิ้นชีวีกันทั้งนั้นไม่เคยมีใครที่จะกลับออกมาได้แม้แต่คนชาวบ้านเล่าขานกันว่าหุบเขาจะมีถ้ำลึกซ่อนอยู่ใต้เป็นที่เก็บสมบัติอันล้ำค่ามหาศาลที่บรรดาฤาษีผีเจ้าปู่ผู้คลั่งไคล้ในไสยเวทมนต์ดำมนต์ขาวซึ่งในอดีตการได้นำมาเก็บไว้และพวกเขาได้สาปไว้ว่าหากผู้ใดมีความโลภปรารถนาอยากได้สมบัติในถ้ำแห่งนี้จงให้สิ้นชีวีด้วยฤทธาของพญานาคแม้เสียงร่ำลือจะน่าหวาดเกรงเพียงใดก็ไม่อาจห้ามใจมนุษย์ผู้โลภได้ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมามีชาวบ้านคหบดีพ่อค้านักล่าสมบัติต่างจัดทีมเข้าไปในถ้ำด้วยอาวุธและแผนที่เต็มมือสุดท้ายสิ่งที่เหลือมีเพียงกองกระดูกวางเรียงรายอยู่ในถ้ำพระธุดงค์ผู้เคร่งครัดในวัดปฏิบัติพร้อมกับชายหนุ่มผู้ศรัทธาเดินตามหลังกันมาทั้งสองเดินมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกแสวงหาที่สงบในการบำเพ็ญเพียรทั้งสองไม่รู้เลยว่ากำลังมุ่งหน้าสู่หุบเขาต้องคำสาปดวงอาทิตย์เคลื่อนต่ำพระธุดงค์กับชายหนุ่มมองไปเห็นถ้ำอยู่เชิงเขาทั้งสองจึงตัดสินใจเข้าไปปักกฎในถ้ำเพื่อบำเพ็ญเพียรแต่หารู้ไหมถ้ำแห่งนี้ก็คือถ้ำสมบัติต้องคำสาปให้กินคนผู้คนมากมายได้สังเวยชีวิตลงไปในถ้ำแห่งนี้พอตกถึงกลางดึกในคืนนั้นขณะที่พระธุดงค์นั่งสมาธิภาวนาอันสงบและเยือกเย็นเปลวเทียนส่องแสงรำไรในถ้ำทันใดนั้นก็เกิดแรงสั่นสะเทือนบนผืนถ้ำควันขโมงสีดำตลบอบอวนเสียงเลื้อยคลานดังคืดคาดคืดคาดชวนให้บรรยากาศในถ้ำระส่ำหวั่นแทบขาดใจพญานาคตัวใหญ่ได้โผล่ร่างขึ้นมาดวงตาสีแดงลุกเป็นไฟมันจ้องมองมาหาทั้งสองราวจะกลืนกินให้สิ้นขาดใจ ชายหนุ่มตัวสั่นแต่พระธุดงค์นั้นท่านก็ไม่หวั่นไหวเพราะใจท่านมีธรรมท่านลืมตาขึ้นช้าๆแล้วส่งสายตาด้วยจิตอันเปี่ยมล้นกุศลผลบุญพระธุดงค์กล่าวกับนาคตัวนั้นไปว่าเรามาเพื่อปฏิบัติธรรมหาใช่ผู้แสวงหาทรัพย์สมบัติน้อยใหญ่ไม่หากท่านจะกลืนกินพวกเราพวกเราก็ยินดีให้กินชายหนุ่มนั่งนิ่งสั่นไหวพญานาคได้ฟังเขานั่งหยุดนิ่งด้วยดวงจิตอันเมตตาของพระธุดงค์ก็ส่งความชุ่มเย็นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนานนับพันปีตั้งแต่ที่เขาเฝ้าสมบัติมาจากนั้นพญานาคเคลื่อนตัวช้าๆพร้อมกล่าวไปว่าพันปีมาแล้วมีเพียงท่านคนเดียวที่ไม่เห็นค่าในสมบัติในถ้ำนี้เลยแม้แต่สายตาท่านยังไม่จ้องมองจิตใจท่านใสซื่อบริสุทธิ์ยิ่งนักเราขอกราบนมัสการสมบัติทั้งหลายจึงมิอาจกลืนกินชีวิตพวกท่านได้ดังนั้นแล้วเราขอมอบสมบัตินี้ให้พวกท่านไป รุ่งเช้ามาชาวบ้านที่เดินผ่านมาพบพระธุดงค์กับชายหนุ่มพร้อมหีบเงินวางอยู่ตรงหน้าถ้ำพระธุดงค์เปิดดูหีบก็พบเพชรพลอยทองคำอันล้ำค่าท่านได้กล่าวเพียงว่าสิ่งที่ได้มาโดยไม่ได้แสวงหาย่อมไม่ใช่ของเราแต่หากนำเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมก็จักเป็นบุญท่านจึงได้นำหีบนั้นกลับไปวัดเพื่อบริจาคให้แก่ผู้ยากไร้แล้วได้ตั้งศาลพญานาคตัวนั้นไว้ในวัดเพื่อให้เป็นที่ระลึกถึงคุณงามความดีตลอดไป